ยินดี ซาร่าคาซิงกินี ขึ้นสถานะแต่งงาน หนุ่มหล่อสิงคโปร์สำหรับนางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีที่โสดมาพักใหญ่ และไม่ได้เปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกับใครเป็นพิเศษ มีเพียงภาพความอบอุ่นของลูกๆทั้งสอง น้องแม็กซ์เวลล์และน้องเอมิลี่ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าตัวจะไม่โสดแล้ว หัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะใน Facebook ส่วนตัวของซาร่าได้ขึ้นสถานะแต่งงานแล้วกับหนุ่มหล่อชาวสิงคโปร์พร้อมแท็กไปที่ Facebook ส่วนตัวของฝ่ายชายที่ชื่อว่าดาริดคลายงานนี้แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์กันใหญ่พร้อมคอมเมนต์แสดงความยินดีกับซาร่าอย่างล้นหลามสำหรับรายละเอียดเรื่องความรักครั้งนี้ของคุณแม่ลูกสองจะเป็นอย่างไรนั้นก็คงต้องรอให้ซาร่าออกมาบอกด้วยตัวเองทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่ของซาร่าด้วย